เชฟบูมคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรครับ
ค่ะ วันนี้บูมจะทำเบอร์เกอร์ค่ะโย
ผมเห็นคุณเอาหอยมาแค่สับสับ
ยังไม่ได้สับเลยค่ะเชฟ
คุณแน่ใจว่าคุณจะชนะนะครับ
มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับเชฟ หนูว่าต้องมานั่งคิด
คนละเพลงเลยอ่ะ
อย่างวะ
ได้หอยเป๋าฮื้อแล้วจะทำอะไรครับ
วันนี้บูมจะทำเป็นเบอร์เกอร์หอยเป๋าฮื้อค่ะเพราะว่าธีมมันคือฮิปฮอปหนูคิดว่าวัฒนธรรมฮิปฮอปมันมาแบบจากพวกอเมริกาแล้วเบอร์เกอร์ก็มาจากสัญชาติอเมริกาบูมเลยคิดว่าเอ้ยคนฮิปฮอปกินเบอร์เกอร์ไปโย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 ไปได้ค่ะ
และเบอร์เกอร์เนี่ยมันมีความคิดสร้างสรรค์เหรอครับ
แล้วมีใครเอาเป๋าฮื้อมาทำเบอร์เกอร์ไหมคะเชฟ
เขาไม่ทำกันเพราะว่ามันเสียคุณค่าเลยปะ
หนูว่ามันสร้างสรรค์ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าโจทย์ของเรา
คือหอยเป๋าฮื้อไม่ลืมแน่นอนค่ะและฮิปฮอปโย
และ เพราะฉะนั้นต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับ
ได้เลยค่ะเชฟขอบคุณนะคะ
โชคดีครับ
ค่ะ
หอยเป๋าฮื้อในเบอร์เกอร์ยังไม่มีใครทำนะคะเชฟเอียนเพราะฉะนั้นอะความสร้างสรรค์อะเต็มร้อย
เหลือเวลาอีกสิบวินาที เก้า แปด เจ็ด หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
หมดเวลายกมือขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ โยโย่บูมมาในรายการนี้แล้วก็ถึงคิวของเป่าฮือโย คิวคิวเดี๋ยวบูมจะให้ชิวทั้งสลัดแล้วก็เบอร์เกอร์โย
มีอย่างนี้ด้วย
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวได้รู้จักโย
ขอดูที่มือหน่อยได้ไหมครับผม
<laughs>
คุณตีความโจทย์เป๋าฮื้อฮิปฮอปออกมาอย่างไร
เวลาบูมนึกถึงคำว่าฮิปฮอปคือรากมันมาจากอเมริกาเวลานึกถึงอเมริกาก็คือนึกถึงเบอร์เกอร์บูมก็เลยเลือกที่จะทำเบอร์เกอร์เป่าฮื้อแต่ว่าเป่าฮื้อมันก็ยังเป็นวัตถุดิบของจีนก็เลยยังไม่ทิ้งรากเหง้าของความเป็นจีนเข้ามาเพราะฉะนั้นเป็นเบอร์เกอร์ไส้หอยเป๋าฮื้อผัดซอส เอ็กซ์ โอ ค่ะ เอาหอยเป๋าฮื้อไปตุ๋นจนนุ่มแล้วก็เอามายัดไส้ในแป้งเบอร์เกอร์ที่บูมตีขึ้นมาเองบูมเลือกที่จะเอาไปทอดเพราะว่าเป็นอารมณ์คล้ายๆหมั่นโถของทางจีนแล้วก็เอากุ้งลายเสือกับหอยเชลล์เอามาปั่นเป็นมูสแล้วก็ on top ด้วยหอยเป๋าฮื้อแล้วก็ราดเป็นซอสตับอีกอันนึงจะเป็นพาผลไม้มงคลของจีนนะคะเอามาทำเป็นน้ำสลัดค่ะแล้วข้างบนก็ on top ด้วยหอยเป๋าฮื้อที่เอาไปตุ๋นค่ะ
ลองชิมครับผม เชฟบูมครับ คุณคิดว่าความคิดสร้างสรรค์คุณเนี่ยเพียงพอไหม
เชฟว่ามันง่ายเหรอคะ
ถือว่าเป็นเบอร์เกอร์เป๋าฮื้อที่ มีความสมบูรณ์ของเวลา หกสิบ นาที
ขอบคุณค่ะเชฟโอ๊ยหัวใจจะวาย
ถือว่าการแก้ปัญหาในจานนี้ทำได้ดี ใช้เบอร์เกอร์ทอดสอดไส้ด้วยหอยเป๋าฮื้อ
ค่ะ
สลัดหอยเป๋าฮื้อตุ๋นได้นุ่มมาก
น่าเสียดายมากๆครับแค่จุดเดียวเท่านั้นเอง ตัวที่เชฟบูมใช้ตับรสชาติตัวนี้ทำให้ชูความคาว สิ่งนี้เลยทำให้มันด้อยลงไป จริงๆแล้วการจัดจานความเป็นทอง ฮิปฮอปมาก การรับ ต้องไปฝึกอีกเยอะเลยนะ
ค่ะ น่าจะเอาดีด้านอาหารค่ะ
เสียดายมากที่ตับมันคาวเสียดายที่เราจัดการวัตถุดิบไม่ดีพอวันนี้ฉันอาจจะได้เป็นจานที่ดีที่สุด
Heliconia H Group.